แต่ที่ว่าตอนนี้ทุกคน มันจะมา แบบที่ผ่านมาขออย่างน้อยขอให้เรามีเสื้อเกราะสักนิดหนึ่งก็ยังดีแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กันครบเลยจุดประสงค์เราคือแค่ตรงนี้เองพี่แต่ว่าคนไปโยงว่า แล้วไม้ระยองเราก็ไม่เคยรู้จักด้วย ก็ตรงนี้ค่ะที่ บางทีเราเข้าใจไงเราไม่อยากสร้างความเสียหายไม่ใช่ทาง ด้วยความหวังดี
เนี่ยนครสีแดงอ่ะมันครอบคลุมมาถึงนี่เลยหมู่สี่บ้านผมเนี่ย พร้อมไป พร้อมไป
ช้างส่งมาใหม่ช้างส่งมาใหม่
เอาไปเสร็จแล้วลงมาจะไปถ่ายเยอะ ขึ้นนี่
ตัวหาย ยืนหน่อย จะได้ถ่ายเต็ม
ไม่ต้องไปยืนซะสูงสิวันนี้
ไม่ใช่ค่ะก็คือเราก็เป็นหนึ่งนะคะในประชากรในพื้นที่ของจังหวัดระยองเราต้องการเห็น
แล้วก็รองอนันต์ประชุม EOC ที่สาธารณสุขตอนนี้
ท่านรองอนันต์ได้คุยแล้ว
ไม่เลยก็เลยจะถามว่ายื่นแบบคุยได้ไหมหรือว่าทางเราก็จะประสานงานทางสาธารณสุขต่อในเรื่องของการขอแต่ว่าช่วงบ่ายก็จะมีประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็เดี๋ยวอาจจะนำเรียนในเรื่องของการ
คืออันนี้ไม่ได้มาในนามเกาะเสม็ดหรืออะไรเป็นประชาชนคนระยอง ก็ทะเบียนบ้านก็ระยองนะคะก็อยากที่จะให้คนระยองได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็อย่างเร่งด่วนเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งจะแค่รันไปคือแค่ 20,000 กว่าคนเท่านั้นเองไม่ต้องการให้มันเกิดเหตุการณ์พื้นที่สีแดงแล้วก็เป็นคลัสเตอร์ต่อเนื่องแล้วมันกระทบต่อสาขาอาชีพทุกๆอาชีพฉะนั้นเราอยากใช้ชีวิตที่เป็นปกติมากกว่าในการที่จะดำเนินการอย่างนี้ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งประชากรก็ทุกคนก็ เราทำตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและกรมควบคุมโรคแต่อย่างน้อย จังหวัดก็ต้องน่าเล็งเห็นว่าสิ่งนะคะ
ครับของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
ได้ค่ะงั้นก็ส่งเลยแล้วกันแล้วอันนี้จะส่งให้ท่านรัฐมนตรีช่วยด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปยื่นท่านหน้าบ้านท่านรัฐมนตรีช่วย
มาทางนี้นิดนึง
วันนี้มาทำอะไรครับ
คือวันนี้นะคะเราก็มาในนามของประชาชนนะคะคนจังหวัดระยอง ที่จะมาขอให้ทางภาครัฐนะคะเห็นถึงความสำคัญของชีวิตของประชากรในพื้นที่นะคะ ในการที่จะขอวัคซีนที่มีคุณภาพดี ให้ได้อย่างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ ซึ่งในขณะนี้จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น และก็ผู้เสียชีวิตในจังหวัดระยองตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 26 คนแล้ว เราไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอยากที่จะให้ทางภาครัฐนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง หรือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านดรสาธิต ปิตุเตชะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงจุดนี้ค่ะว่าช่วยกรุณานำวัคซีนนะคะที่มีคุณภาพมาให้กับประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดระยองอย่างเร่งด่วนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันประชากรในพื้นที่รวมทั้ง ประชากรแฝงจะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคน แต่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้เพิ่งจะได้ฉีดรับวัคซีนไปแค่ 200,000 คนเท่านั้นเอง และอยู่ระหว่างการที่ดำเนินการอีก ซึ่งคิวตอนนี้ไปประมาณที่ 20,000 กว่า ในวันที่ 5 ที่ 6 แล้วคิดว่ามันไม่น่าที่จะทันต่อเหตุการณ์นะคะ เราไม่อยากที่จะเดินโดนในสถานการณ์ที่เป็นสีแดงสีแดงเข้ม แล้วก็จะมีการล็อกดาวน์ซึ่งไม่เป็นปกติต่อการประกอบวิชาชีพ ทุกสาขาอาชีพอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาอ้อนวอนขอให้ท่านได้รีบดำเนินการเร่งดำเนินการจัดหาวัคซีนให้กับประชากรและก็บุคลากรด่านหน้าให้อย่างรวดเร็วอย่างเร็วที่สุดอะค่ะ